มนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสั่งการให้หน่วยงานในสังกัดของกองทัพช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่เชียงใหม่เต็มขีดความสามารถเนื่องจากสถานการณ์กลับมาน่าเป็นห่วงอีกครั้งกับให้ระดมกำลังยุทโธปกรณ์ทั้งการป้องกันช่วยเหลือฟื้นฟู จัดกำลังพลพร้อมรถบรรทุกเรือท้องแบนช่วยเหลือสัตว์ในมูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมอำเภอแม่แตงคาดว่าจะอพยพช้างที่เหลือไปยังพื้นที่ปลอดภัยได้ในวันนี้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแจ้ง 10 จังหวัดภาคกลางประกอบด้วยอุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยาลพบุรีปทุมธานีนนทบุรีสมุทรปราการและกรุงเทพมหานครเฝ้าระวังระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเพิ่มสูงขึ้นอย่างใกล้ชิดตั้งแต่วันที่ 6 ตุลาคมเป็นต้นไปโดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำนอกคันกั้นน้ำพร้อมประชาสัมพันธ์เตือนประชาชนริมฝั่งขออภัยค่ะริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาจุดเสี่ยงที่ลุ่มต่ำริมแม่น้ำให้เตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์น้ำและให้ความช่วยเหลือประชาชนตลอด 24 ชั่วโมงช่อง 7 HD ร่วมกับกองทัพไทยเปิดรับบริจาคสิ่งของอุปโภคบริโภคช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนผู้ประสบอุทกภัยทั่วประเทศสามารถบริจาคได้ทุกวันที่ช่อง 7 HD ตั้งแต่วันนี้ถึง 15 ตุลาคมนี้ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาสอบถามข้อมูลได้ที่ 024957777 กด 0 ค่ะ ช่วงนี้พักกันครู่เดียวค่ะช่วงหน้ามาติดตามกรณีนายกอิงนะคะขอบคุณนิตยสารไทมส์ยกให้เป็นหนึ่งในผู้ทรงอิทธิพลค่ะ ค่ะ อ่ะฮะ8
ขึ้นอย่างใกล้ชิดตั้งแต่วันที่
ค่ะ
6 ตุลาคมเป็นต้นไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นอกคันกั้นน้ำพร้อมประชาชน
ค่ะ13 14เหรอคะ ยกโอเค
ริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ที่ลุ่มต่ำริมแม่น้ำให้เตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์น้ำและให้ความช่วยเหลือประชาชนตลอด 24 ชั่วโมง ช่อง 7 HD ร่วมกับกองทัพไทยเปิดรับบริจาคสิ่งของอุปโภคบริโภคช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนผู้ประสบอุทกภัยทั่วประเทศสามารถบริจาคได้ทุกวันที่ช่อง 7 HD ตั้งแต่วันนี้ถึง 15 ตุลาคมนี้ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาสอบถามข้อมูลได้ที่ 024957777 กด 0 ค่ะ
กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะคะคุณผู้ชมตำรวจน้ำค่ะได้ออกตามหาตัว
ช่วงนี้พักกันครู่เดียวค่ะช่วงหน้ามาติดตามกรณีนายกอิงนะคะขอบคุณนิตยสารไทม์ยกให้เป็นหนึ่งในผู้ทรงอิทธิพล
นายราเมศหรือเออายุ 33 ปี ผู้ต้องหาคดียาเสพติดที่ติดตั้งกำไล EM แล้วสัญญาณขาดหายไปจนไปจับกุมตัวได้ที่บ้านหลังหนึ่งในซอยเพชรเกษม 130 ตำบลอ้อมน้อยอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนายเอถูกตำรวจสภ.กระทุ่มแบนจับกุมพร้อมของกลางยาบ้า 30 เม็ดดำเนินคดีฐานมียาบ้าไว้ในครอบครองเจ้าตัวให้การรับสารภาพตำรวจจึงพาตัวไปฝากขังต่อศาลจังหวัดสมุทรสาครและได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวมีเงื่อนไขต้องสวมกำไล EM ปรากฏว่าหลังปล่อยตัวไปแล้วสัญญาณขาดหายศาลจึงออกหมายจับให้ตำรวจจะตามจับกุมมาไต่สวน นางสาวประภาดาอายุ 50 ปีร้องขอความช่วยเหลือจากทางช่อง 7 HD ว่ามีปัญหากับเพื่อนบ้าน กระทบกระทั่งกันหลายเรื่องต่อมาถูกอีกฝ่ายร้องเรียนเรื่องการต่อเติมบ้านไปถึงเจ้าหน้าที่เทศบาล และนิติบุคคลของหมู่บ้านทั้งที่ไม่ได้ต่อเติมรุกล้ำไปที่บ้านของคนอื่น
กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะคะคุณผู้ชมตำรวจน้ำค่ะได้ออกตามหาตัว
นำหมายมาติดที่บ้านไม่แสดงตัวเป็นเจ้าพนักงานพูดจาไม่สุภาพจนแม่ซึ่งเป็นผู้สูงอายุเกิดความหวาดกลัวก่อนที่นางสาวประภาดาจะเข้าขอความเป็นธรรมกับนายกเทศมนตรีตำบลบางเมืองและแจ้งความกับตำรวจสภ.เมืองสมุทรปราการให้พิจารณาดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
นายราเมศหรือเออายุ 33 ปี ผู้ต้องหาคดียาเสพติดที่ติดตั้งกำไล EM แล้วสัญญาณ ขาดหายไปจนไปจับกุมตัวได้ที่บ้านหลังหนึ่งในซอยเพชรเกษม 130 ตำบลอ้อมน้อยอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.
นายเอถูกตำรวจสภ.
ให้ความสำคัญต่อการเรียนรู้ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียนล่าสุดได้จัดอบรมบุคลากรทางการศึกษาจังหวัดนครสวรรค์
กระทุ่มแบนจับกุมพร้อมของกลางยาบ้า 30 เม็ด ดำเนินคดีฐานมียาบ้าไว้ในครอบครอง เจ้าตัวให้การรับสารภาพตำรวจจึงพาตัวไปฝากขังต่อศาลจังหวัดสมุทรสาครและได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว
ผลักดันใช้ซอฟต์พาวเวอร์ในพื้นที่เป็นต้นแบบการเรียนรู้ที่ให้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลางคิดค้นและออกแบบการเรียนรู้ด้วยตนเองเพื่อให้เกิดผลงานใหม่ๆที่ผู้เรียนสามารถสร้างนวัตกรรมด้วยตัวเอง
มีเงื่อนไขต้องสวมกำไล EM ปรากฏว่าหลังปล่อยตัวไปแล้วสัญญาณขาดหายศาลจึงออกหมายจับให้ตำรวจกลางตามจับกุมมาไต่สวน
นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีขอบคุณนิตยสารไทม์หลังจัดให้เป็นหนึ่งในผู้ทรงอิทธิพลแห่งอนาคต
นางสาวประภาดาอายุ 50 ปีร้องขอความช่วยเหลือจากทางช่อง 7 HD ว่ามีปัญหากับเพื่อนบ้าน
Time 100 Next ประจำปีที่ติดอันดับในหมวดผู้นำซึ่งถือเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงที่อายุน้อยที่สุดในเอเชีย
กระทบกระทั่งกันหลายเรื่องต่อมาถูกอีกฝ่ายร้องเรียนเรื่องการต่อเติมบ้านไปถึงเจ้าหน้าที่เทศบาล
นอกจากนี้นายจิรายุห่วงทรัพย์ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าหลังการประชุมระดับผู้นำกรอบความร่วมมือเอเชียที่กรุงโดฮารัฐกาตาร์เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
ของบ้าน ไม่ได้ต่อเติมรุกล้ำไปที่บ้านของคนอื่น นำหมายมาติดที่บ้านไม่แสดงตัวเป็นเจ้าพนักงานพูดจาไม่สุภาพจนแม่ซึ่งเป็นผู้สูงอายุเกิดความหวาดกลัวก่อนที่นางสาวประภาดาจะเข้าขอความเป็นธรรมกับนายกเทศมนตรีตำบลบางเมืองและแจ้งความกับตำรวจสภ.เมืองสมุทรปราการให้พิจารณาดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
นายกรัฐมนตรีต่างได้รับคำชื่นชมจากสื่อมวลชนต่างชาติในการแสดงวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนเป็นโอกาสสำคัญที่ไทยจะก้าวไปสู่การพัฒนาในอนาคต ปัจจุบันประเทศไทยยังขาดแคลนแรงงานเซมิคอนดักเตอร์พบเพียง 1% ทั่วประเทศล่าสุดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัย
สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ. ให้ความสำคัญต่อการเรียนรู้ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียนล่าสุดได้จัดอบรมบุคลากรทางการศึกษาจังหวัดนครสวรรค์ผลักดันใช้ซอฟต์พาวเวอร์ในพื้นที่เป็นต้นแบบการเรียนรู้ที่ให้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลางคิดค้นและออกแบบการเรียนรู้ด้วยตนเองเพื่อให้เกิดผลงานใหม่ๆที่ผู้เรียนสามารถสร้างนวัตกรรมด้วยตัวเอง
และนวัตกรรมหรืออว.เปิดหลักสูตรใหม่ วิศวกรรมเซมิคอนดักเตอร์เป็นครั้งแรกเปิดรับปีการศึกษา 2568 นำร่อง 3 สถาบันได้แก่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือและสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังตั้งเป้าผลิตบัณฑิตจบใหม่ด้านวิศวกรรมเซมิคอนดักเตอร์ให้ได้อย่างน้อย
นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีขอบคุณนิตยสารไทม์หลังจัดให้เป็นหนึ่งในผู้ทรงอิทธิพลแห่งอนาคต
1,500 คนต่อปี คาดว่าใน 2-4 ปีไทยจะมีแรงงานด้านเซมิคอนดักเตอร์
Time 100 Next ประจำปีที่ติดอันดับในหมวดผู้นำซึ่งถือเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงที่อายุน้อยที่สุดในเอเชีย
มีทักษะการผลิตคิดค้นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สมัยใหม่เช่นสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตยานยนต์รวมถึงอุปกรณ์อัจฉริยะต่างๆที่ต้องอาศัย AI เนื่องจากมีแนวโน้มความต้องการในอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์เพิ่มมากขึ้น
นอกจากนี้นายจิรายุห่วงทรัพย์ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า หลังการประชุมระดับผู้นำกรอบความร่วมมือเอเชียที่กรุงโดฮารัฐกาตาร์เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
จากเหตุการณ์ที่อิหร่านยิงขีปนาวุธเข้าไปในอิสราเอลเพื่อตอบโต้ต่อการสังหารผู้นำกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ล่าสุดสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงเตหะรานขอให้คนไทยในอิหร่าน
นายกรัฐมนตรีต่างได้รับคำชื่นชมจากสื่อมวลชนต่างชาติในการแสดงวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนเป็นโอกาสสำคัญที่ไทยจะก้าวไปสู่การพัฒนาในอนาคต
ติดตามข่าวสารจากทางการอิหร่านและจากสถานเอกอัครราชทูตตลอดจนสมาคมคนไทยในอิหร่านและสมาคมนักเรียนไทยในอิหร่านอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่อง
ปัจจุบันประเทศไทยยังขาดแคลนแรงงานเซมิคอนดักเตอร์พบเพียง 1% ทั่วประเทศล่าสุดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัย และนวัตกรรมหรืออว.
รวมทั้งหลีกเลี่ยงการเดินทางไปในพื้นที่ที่อาจมีการชุมนุมกันของคนจำนวนมาก
เปิดหลักสูตรใหม่ วิศวกรรมเซมิคอนดักเตอร์เป็นครั้งแรกเปิดรับปีการศึกษา 2568 นำร่อง
หรือใกล้บริเวณสถานที่ตั้งทางทหารรวมทั้งโครงสร้างพื้นฐานทาง
3 สถาบันได้แก่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลั รวมถึงอุปกรณ์อัจฉริยะต่างๆ ที่ต้องอาศัย AI เนื่องจากมีแนวโน้มความต้องการในอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์เพิ่มมากขึ้น
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณทุกท่านค่ะเรียบร้อยเดี๋ยวเจอกันตอนบ่าย 3:30บ่าย 3:20 นาที
การที่อิหร่านยิงขีปนาวุธเข้าไปในอิสราเอลเพื่อตอบโต้ต่อการสังหารผู้นำ
รวม เบรกนี้นะคะ พักได้ใหญ่ ความจริงเบรกนี้บก.เตรียมไว้ให้จุกๆ14ข่าวค่ะ แต่ว่าเวลาเหลือน้อยก็เลยเหลือแค่11ข่าวนะคะ ถ่ายเบื้องหลังให้ดูหน่อยนี่แหละค่ะคือเบื้องหลัง แล้วก็หลังจากนี้ก็คือเดี๋ยวทีมงานเราก็จะแยกย้ายไปพักกันนะคะ เพราะว่าลากยาวมาตั้งแต่เช้าแล้ว แล้วก็ เดี๋ยวกลับมาเจอกันตอนบ่าย 3นะจ๊ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ออกเวรแล้วใช่ไหม
ออกแล้ว
บ๊ายบายค่ะ ไม่อยู่ด้วยกันหรอบ่าย 3:30อีกหนึ่งเบรก
ไม่แล้ว
ไม่แล้ว พรุ่งนี้เจอกันใหม่ตอนเช้านะคะ มาไหม
พรุ่งนี้พี่อยู่
เอาเหรอ
ที่นี่มา
ใช่ค่ะ อุ้ยอดมาเจอคางคกด้วยกันเลยอะ ลุ้นมากเมื่อเช้าเหตุการณ์บอกเลยพีคสุดๆ
เดี๋ยวคืนนี้พี่จะแอบเอากรงมาปล่อย
นั่นแหละเหมือนมีคนเอามาเข้าคิวอะไรพอหนูเข้าสตูปุ๊บนั่งอยู่แป๊บหนึ่งน้องมาเลย ลายมาก ร้ายกาจสุดๆ เด็ก ใช่เด็กไม่กอดพี่ แล้วคือทุกคนรู้ไหมว่าก่อนหน้านั้นน้องเขาเพิ่งจะแบบกอดจินนี่แบบเอ้ยรักพี่มากเลยกอดซบไหล่อะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งพี่เจดมาพอพี่เจดมาปุ๊บเราก็ไม่มีความหมายเลยทันทีเสียใจมาก คือตอนแรกอะน้องอะเขาร้องหาแม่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 อยู่ไหนเพราะแม่น้องเขาไปทำงานใช่ไหมคะตอนที่จินนี่เอาถุงยางชีพไปแจกอะแล้วพอ จินนี่ไปก็แบบขออุ้มน้องอะน้องเขาก็ให้อุ้มน่ารักอะไรเงี้ยแล้วพอพี่เจดมาปุ๊บน้องก็โผล่ไปหาพี่เจดจ้ะแล้วไม่หาจินนี่อีกเลย รู้สึกเสียใจมากว่าโอ้ยเด็กเนาะเด็ก แล้วมาทำท่าเป็นรังเกียจนะไม่อยากให้อุ้มไม่อยากให้อะไรอย่างเงี้ย
ไปแล้วที่นี่บ๊ายบายนะเจอกันนะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะกลับดีๆนะคะ thank you so much บ๊ายบายครับ เก็บตังค์เก็บไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยเก็บใหม่ ไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้ทำอะไรน้องเลยน้องนั่นแหละแย่เรา เสียใจมากว่าทำไมน้องทำกับเราแบบนั้นเพราะว่าก่อนหน้านี้น้องก็ดูรักเราดีพอพี่เจดมาก็คือลืมฉันเลยจ้าได้ใหม่ลืมเก่า เสียใจสุดๆแล้วคือชาวบ้านเขาดูกันตรงนั้นนะเขาหัวเราะกันใหญ่เลยอะ มันตลกมากเขาแบบว่าน้องไม่เอาจินนี่อะไรเงี้ย เฮ้ย ไม่รู้ซะแล้วว่าใครเป็นคนใจดีว่าใครเป็นนางฟ้า เฮ้ย จริงๆเลยชีวิต
รถติดมากเลยค่ะกำลังไปนะคะ
อ๋อเลยจะถามนี่เอามาไหม
ใช่แต่ว่าพี่งานเยอะมากเลยอ่ะพี่ต้อง
ฮะต้องเลยนะ ได้ไม่มีปัญหา แค่
รอตอนงาน
อ๋อแค่นี้เองใกล้ๆก็บอกแล้วถ้า busy ไม่ต้องมาก็ได้ไม่เป็นไร โถ อุตส่าห์มา ฮัลโหล อยู่ไหนล่ะคะ อ๋อไม่ถ้างั้นก็ไปเจอที่นู่นเลยไหมล่ะจะได้แยกย้ายกันกลับเลยหรือยังไง โอเค ฮะ เจอนู่นเลยโอเคได้ค่ะงั้นจะถึงอีกกี่นาทีคะ ไม่ได้รีบไม่ได้รีบแค่จะได้กะเวลาไปให้ถูก ฮัลโหล โอเคแล้วใกล้ๆค่อยว่ากันแล้วกันเนาะ โอเคได้ค่ะ see you ค่ะบ๊ายบาย เดี๋ยวประวันนี้จะไปหาอาหารเจกินนะคะ อ๋อเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อก่อนดีกว่า เพราะว่าจะได้ไปเดินตลาดแบบสบาย เพราะว่าจะได้ไปเดินตลาดแบบสบายๆค่ะ มื้อกลางวันนะคะ ฮ่า โอเคทุกคน เดี๋ยวจะขออนุญาตขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันนะคะบ๊ายบายน้องพลอยไหนยังอยู่ไหม ไม่อยู่ดูสิแล้วหรอไปแล้วหรอ หลับหรอ หลับแน่เลยเงียบกริบ เป็นเราก็น้อยใจนะเด็กไม่กอดเรา <laughs> ใช่คือตอนแรกเด็กกอดเจนนี่แล้วพอเขาเจอพี่เจเขาก็เปลี่ยนใจ อ๋อไปหางานก่อนโอเคบ๊ายบายค่ะขอบคุณนะคะเจอกันจุ๊บๆบ๊ายบายค่ะทุกคนยังอยู่น่ารักที่สุด love you โอเคสู้ๆนะคะทำงานแล้วก็ขอให้ทุกคนดูแลตัวเองด้วยช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะระวังเรื่องสุขภาพกันด้วยตอนนี้ถึงเวลากินข้าวด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนบ่าย 3:30บ๊ายบาย